แก๊งคอลเซ็นเตอร์ออกอาละวาดอีกแล้วนะคะ คราวนี้หลอกว่าตนเองเป็นเจ้าหน้าที่ของสรรพากรนะคะ ซึ่งผู้เสียหายค่ะกดรับลิงก์เพียงแค่คลิกเดียวแต่สุดท้ายสูญเงินไปกว่า 600,000 บาทค่ะ นี่คือเอกสารการโอนเงินที่เจ้าของร้านข้าวต้มแห่งหนึ่งในจังหวัดนนทบุรีโชว์ให้ผู้สื่อข่าวของเราดูนะคะ เงินในบัญชีของเธอ 643,882 บาท
หน้านี้น่าจะไม่มีแล้ว
จู่ๆก็ถูกโอนไปที่บัญชีนางสาวเบญรงค์สุดยอดดี เธอเนี่ยไม่รู้เรื่องเลยว่าเงินไปตอนไหนนะคะ เธอบอกว่า 8 ธันวาคมที่ผ่านมามิจฉาชีพโทรศัพท์มาหา บอกว่าเป็นเจ้าหน้าที่กรมสรรพากร ช่วยกดรับลิงก์หน่อยกดไปแล้วเนี่ยต่อมาก็พบว่าเงินในบัญชีของตัวเองถูกโอนออกไปทั้งหมดนะคะ ก็เลยนำเอกสารหลักฐานไปแจ้งความกับตำรวจสภ.ปากเกร็ด แต่จนถึงตอนนี้คดีก็ยังไม่คืบหน้าเลยค่ะ ล่าสุดตัดสินใจเดินทางไปที่กองบัญชาการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยี ไปพร้อมกับทนายความ เพื่อขอให้ตำรวจตรวจสอบเลขบัญชีของหญิงคนที่รับเงินค่ะ
ก็มาขึ้น เป็นแอปกรมสรรพากรนะคะพี่ ขึ้นเป็นแอปเนี้ย ขึ้นเป็นแอปกรมสรรพากรแบบนี้ ขึ้นมา แล้วก็ให้กดใส่รหัส กรอกรหัสใหม่ว่า เป็น ลงรายชื่อว่าชื่อนี้จริงไหม คุณใส่รหัสใหม่ได้ไหมประมาณว่า6หลักไม่ต้องบอกว่ารหัสอะไร แค่ไม่ตองไม่เรียงอะไรก็ได้ อย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ให้พิมพ์ชื่อนามสกุลแล้วก็เบอร์โทร ค่ะ แล้วก็มีให้ติ๊ก ข้อ1ข้อ2ข้อ3แต่ข้อ1เนี่ย หนูจำได้ว่าเหมือนประมาณว่าพอติ๊กเข้าไปแล้วมันจะขึ้นหน้านึงแล้วเหมือนให้คลายล็อกอะไรสักอย่างแต่เป็นภาษาอังกฤษหนูอ่านไม่ออก หนูบอกว่ามันต้องทำเหรอคะเขาบอกต้องทำค่ะเพื่อที่จะคลายล็อกให้กรมสรรพากรเข้าไปตรวจสอบรายชื่อได้อะไรประมาณนี้
คือ advance มากขึ้น นอกจากปลอมตัวและยังปลอมหน้าเว็บแล้วปลอมเนียนด้วยนะคะ
ครับ
คือทางผู้เสียหายบอกว่าช่วงระหว่างที่กรอกข้อมูลเนี่ยนะคะ มิจฉาชีพไม่วางสายเลยคุยโทรศัพท์ด้วยกันตลอด แนะนำตลอด พอกรอกข้อมูลเสร็จเนี่ยบอกว่าเนี่ยกรอกเสร็จแล้วนี่รับสิทธิ์คนละครึ่งได้เลยนะ
อืม
อืม
ขอโทษนะคนละครึ่งหมดแล้วอะหมดสิทธิ์แล้ว
หมดแล้วหมดไปนานแล้ว
เออ
แล้วไม่มีรอบหน้าด้วยนะ
ครับ
คือเธอบอกว่า กรอกข้อมูลปุ๊บรับสิทธิ์คนละครึ่งได้เลย แล้วเอาไปลดหย่อนภาษีได้ด้วย
อืม
คนละเรื่องกันเลยนะคะ ทีนี้เนี่ยพอกรอกเสร็จปุ๊บ ผู้ก่อเหตุวางสายไป รู้ตัวอีกทีโทรศัพท์ของเธอค้างแล้วกดปุ่มอะไรไม่ได้เลย
อา
นิ่งไปเลยค่ะ ก็เลยอยากให้ตำรวจเร่งติดตามคดี เพราะเงินก้อนนี้เก็บมาทั้งชีวิต ตอนนี้ครอบครัวเครียดมากนะคะ ต้องหยุดขายของแล้วไปหาหมอกินยาคลายเครียด นอกจากนี้เวลาลูกค้าโทรศัพท์มาหาเนี่ยไม่กล้ารับแล้ว
ทำไมครับ
กลัวจะโดนหลอกซ้ำ
อ๋อ
ไม่รู้ลูกค้าหรือมิจฉาชีพก็ไม่รู้นะคะ ทางทนายความของผู้เสียหายบอกว่าตอนนี้กำลังตามคดีให้อยู่ และฝากเตือนประชาชนอย่าหลงเชื่อนะคะ พิจารณาให้ดีก่อนจะไปกดลิงก์อะไรก็ตาม และแยกเงินในบัญชีเนี่ยแยกระหว่างเงินเก็บกับเงินหมุนเวียนแยกกันดีกว่าเพื่อความปลอดภัยค่ะ
ครับเดี๋ยวนี้มาหลากหลายรูปแบบนะครับเป็นอีกรูปแบบหนึ่งที่ผมเข้าไปดูในสื่อสังคมออนไลน์แล้วหลายคนเนี่ยก็มาแชร์ประสบการณ์กัน
ครับ
ปกติถ้าเกิดว่าในช่วงที่ผ่านมาโทรมาแล้ว แล้วก็แจ้งว่ามาจากสรรพากรหน่วยงานนู้นหน่วยงานนี้ เดี๋ยวนี้คนรู้ทันแล้วนะครับเขาเปลี่ยนวิธีใหม่ครับโทรมาแล้วก็จะสอบถามเราลักษณะที่ว่าเคยไปใช้บริการร้านสะดวกซื้อ
อืม
หรือว่าสายการบินบางสายการบิน หรือว่าโรงแรมบางอย่าง คือเขาจะสุ่มไป ถ้าหากว่าเราบอกว่าเคยเข้าไปใช้บริการมาก่อน เขาจะทำเป็นลักษณะเหมือนว่าโทรมาสอบถามความพึงพอใจในการใช้
ค่ะ
อ๋
บริการ พอใจ
อืม
อ
มากน้อยแค่ไหนเพื่อที่จะนำไปปรับปรุงการให้บริการลักษณะแบบนู้นแบบนี้ แล้วหลังจากนั้นก็วางสายไปขอบคุณที่ให้ข้อมูลนะคะ หลังจากนั้นอีก
อืม
2 วัน เขาจะส่งข้อความ
ครับ
SMS มาบอกว่าขอบคุณที่ร่วมตอบแบบสอบถาม เพราะว่าคุณไปใช้บริการของเรา
อืม
อืม
ดังนั้นเราขอมอบบัตรกำนัลเงินสดให้
โอ
โอ้โฮ
แต่ให้ค้ลิกลิงก์เข้าไปเพื่อลงทะเบียนก็จะให้กรอกทั้งชื่อ เลขบัตรประชาชน เลขหมายเลขบัตรเครดิต ข้อมูลต่างๆของเราเกือบทั้งหมดหลังจากนั้นเขาก็จะได้ข้อมูลในส่วนนี้
อืม
แล้วก็นำไปก่อเหตุ
อืม
ดูดเงินจากบัญชีของเราไปนั่นเองนะครับ
โอ้
เออคือแนบเนียนมากขึ้นนะครับแล้วก็ใช้เวลามากขึ้นคือไม่ได้กะว่าจะเอาทันที
ใช่
อืม
ครับ
นะครับแต่ว่าให้เป็นขั้นตอนที่ดูเหมือนว่าเป็นเจ้าหน้าที่จริงๆคือ
ครับ
ให้เชื่อใจก่อนอืม
เชื่อใจ นะครับอย่างกรณีที่เกิดขึ้นกับเจ้าของร้านข้าวต้มเนี่ยนะครับจริงๆรูปแบบเนี่ยมันเคยเกิดขึ้นแล้วแต่ว่ามีความแตกต่างคือกรณีเนี่ยเขาบอกว่าเดี๋ยวจะเอาไปลดหย่อนภาษีให้คือไม่ได้ตรวจสอบเรื่องการเสียภาษีนะ
ครับ อา
แต่ว่าจะตรวจสอบเพื่อไปลดหย่อนให้นะครับแล้วก็ขั้นตอนคล้ายๆกันคือให้กดลิงก์แล้วก็มีการกรอกข้อมูลสุดท้ายโทรศัพท์ที่เขามีอยู่นะครับที่กำลังพูดคุยแล้วก็ขึ้นว่ากำลังตรวจสอบข้อมูลเนี่ยค้างหลาย
ค่ะ อืม
นั่นไง
คนเจอแบบนี้ค้างแล้วก็ใช้การไม่ได้ใช้การไม่ได้ปุ๊บเงินในบัญชีหายออกไปจากบัญชีนะครับ
ค่ะ
ครับ
ก็เป็นคำเตือนอย่างที่ทนายบอกนะครับก็จะกดลิงก์อะไรเนี่ยต้องพิจารณาดีๆและที่สำคัญให้แยกบัญชีไว้อย่างชัดเจนก็จะช่วยป้องกันได้ในระดับหนึ่งนะครับ